ค่ะเปิดประชุมนะคะประจำวันที่ 15 พฤษภานะคะ ก็ตัวแรกนะคะ ผลประกอบการนะคะ GFPT นะคะก็ 1Q เนี่ยออกมากำไรสุทธิ 130 ล้านนะคะ ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ จากราคาเนื้อสัตว์ที่ฟื้นตัวนะคะทำให้ตัวรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนเนี่ย quarter นี้เนี่ยคือมีอยู่เข้ามา 29 ล้านนะคะ จาก quarter 1ของปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนไป 35 ล้านนะคะ โดยนิชิเรเนี่ย พลิกกลับมากำไรใน quarter นี้เนี่ย 27 ล้านบาทนะคะ ต้องบอกว่า ตัวยอดขายเองเนี่ยเพิ่มขึ้น 12% นะคะ จากตัวปริมาณการส่งออกที่เพิ่มขึ้น margin ดีขึ้นตามราคาเนื้อสัตว์นะคะ แนวโน้มการดำเนินงานดีขึ้นต่อเนื่องนะคะณราคาปัจจุบันทางฝ่ายแนะนำถือนะคะ ราคาพื้นฐาน 8.65 บาทนะคะ ศรีตรังตัวนี้เนี่ย กำไร 1Q ดีขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ ออกมา 850 ล้านบาทนะคะ margin เพิ่มขึ้นนะคะเป็น 5.4% นะคะ จาก ตัวราคาที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายลดลง year on year นะคะ จากอัตราค่าเซสที่เก็บกับผู้ส่งออกเนี่ยลดลงนะคะ ตามราคาที่ลดลงต่ำกว่า 100 บาทต่อกิโลนะคะ ยอดขายลดลง 17% year on year นะคะ โดยหลักๆเนี่ยเป็นผลจากราคาขายเฉลี่ยที่ลดลงไป 14% year on year นะคะ แต่ว่าหากมาดูปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ quarter 1มีกำไรพิเศษทั้งหมดนะคะรายการพิเศษรวมทั้งหมดเนี่ย 679 ล้านบาทนะคะ เป็น อัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็มีกำไรอื่นเข้ามานะคะ ขณะที่การดำเนินงานปกติเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ดีกว่าอย่างที่คาดไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาพื้นฐาน 19.80 บาทนะคะ ก็แนะนำซื้ออยู่นะคะ ตัว C Fresh เนี่ยต้องบอกว่ากำไรโทษนะคะ การดำเนินงาน 1Q เนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ ผลเนี่ยก็คือออกมาขาดทุน 22 ล้านนะคะ ลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ ผลกระทบคือโรค EMS ที่เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจาก C Fresh เองเนี่ยธุรกิจหลักก็คือการส่งออกกุ้งแช่แข็งนะคะเป็นหลักนะคะ ก็เป็นผลจากตัวต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ แนวโน้ม 2Q เนี่ยคิดว่าผลกระทบดังกล่าวเนี่ยยังมีอยู่นะคะ ทางฝ่ายจะปรับลดประมาณการลงจากเดิมนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยปรับลดคำแนะนำเหลือเพียงถือนะคะ ต้องอยู่ระหว่างปรับราคาพื้นฐานใหม่นะคะ ตัวฮาน่ากำไร quarter 1เนี่ย ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ เหลือกำไรสุทธิเพียง 144 ล้านนะคะ ลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ ยอดขายลดลงไป 7% year on year แล้วก็ 9% Q on Q อยู่ที่ 120.3 ล้านเหรียญนะคะ Margin เหลือประมาณสัก 5% จาก 9% ในไตรมาส 1 ของปีที่แล้วนะคะ Margin ที่หายไป 4% เนี่ยมาจาก 3-4 ปัจจัยหลักนะคะ ก็คือ 1% เนี่ยมาจากราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อีก 1% เนี่ยมีมาจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ แล้วก็ 2% นี่มาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนพนักงานนะคะ ส่งผลให้ตัวเงินเดือนเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ในประเด็นที่ 4 ก็คือค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากปีก่อนก็มีการหยุดผลิตไปนะคะ ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยต่ำกว่าปกตินะคะ แนวโน้มครึ่งปีแรกก็ยังอย่างที่เคยแจ้งในรายงานตอนไป ประชุมคราวก่อนนะคะว่ายังไม่ดีนะคะ ตัวฮาน่าเนี่ยยังคงคำแนะนำทยอยขายนะคะ ราคาพื้นฐาน 18.40 บาทนะคะ เมื่อวาน CPF ก็มีพูดเรื่องงบไปบ้างแล้วนะคะ ก็มีเมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ก็มีอัปเดตในเรื่องของตัวสถานการณ์โรค AMS ที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการวิจัยเนี่ยที่ในเรื่องของเรื่อง EMS เนี่ยก็มีการทำอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะ ก็คือมีการค้นหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือทราบแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการเลี้ยงกุ้งครอบใหม่เข้าไปนะคะคือถามว่าตอนที่ทำเข้าไปเนี่ยผลเนี่ยก็คือช่วงที่แย่ที่สุดเนี่ยคือช่วงที่เป็นระบาดเยอะๆเนี่ยตัวอัตราเสียหายเนี่ยก็คือ 30-40% ของจำนวนที่เลี้ยงนะคะปัจจุบันเนี่ยจากการปรับในเรื่องของการเลี้ยงใหม่เนี่ยตัวอัตราส่วนการเสียหายเนี่ยก็เหลือเพียงสัก 5-10% เท่านั้นนะคะ ทางบริษัทก็ได้นำตัววิวัฒนาการในส่วนนี้เนี่ยเข้ามาเลี้ยงในไทยด้วยเช่นกันนะคะ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย น่าจะเห็นได้ในช่วงมิถุนาเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งคาดว่าหากแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจังเนี่ยธุรกิจกุ้งเนี่ยก็กลับมาฟื้นตัวได้ในครึ่งปีหลังนะคะ มีอีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานมีการพูดถึงก็คือการเลิก ที่อัตราเรื่องการลดหนี้สินต่อทุนลงนะคะ ซึ่งสิ้น 1Q56 เนี่ยอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน Net Debt to Equity ของ CPF เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น 1.22 เท่านะคะ จาก 1 เท่าในสิ้นปี 55 นะคะ จะเห็นว่าตัว net debt เนี่ยก็ขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผลจาก การขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะ โดยเฉพาะในเรื่องของในต่างประเทศเป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าต้องการขยายในส่วนของฟู้ดมากขึ้นนะคะ เพื่อลดความผันผวนของตัวผลประกอบการนะคะ ผู้บริหารเนี่ยคาดว่าอยากจะลดลงให้เหลือสัก 1% เอ้ย 1 เท่าเท่านั้นนะคะ แผนที่จะทำเนี่ยก็มีอยู่สัก 3-4 อันที่มีอยู่นะคะ อันแรกก็คืออาจจะมีการขายที่ดินที่ไม่ได้ใช้งานอยู่นะคะ ในส่วนนี้ออกไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรวบรวมในเรื่องของที่ดิน แล้วก็ มีการตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อประเมินราคาทั้งหมดแล้วนะคะ คาดว่า แล้วก็ในประเด็นที่ 2 ก็คือการลดสัดส่วนการถือหุ้น CPP ลงจากปัจจุบันนะคะ ที่ถืออยู่ 74% นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหากลดลงเนี่ยตัว CPF เนี่ยก็จะยังคงสัดส่วนการถือมากกว่า 50% นะคะ ซึ่งถามว่าตอนซื้อ CPP เข้ามาเนี่ยราคาที่ซื้อมาก็คือ 0.90 เหรียญฮ่องกงนะคะ ก็ราคาปัจจุบันนี้อาจจะต่ำกว่านะคะ เนื่องจากผลกระทบในเรื่องของตัว หวัดนกที่เกิดขึ้นที่จีนด้วยส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัวผลประกอบการ CPP ที่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ 3 ก็คือการขายหุ้นซื้อคืนที่ถืออยู่นะคะ ทางฝ่ายคาดว่าการลดอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนลงเนี่ยก็ถือว่ามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อบริษัทนะคะ เนื่องจากหากบริษัทเองเนี่ยต้องการขยายฐานรายได้ในกลุ่มอาหารเพิ่มขึ้นเนี่ยตัวเงินที่จะต้องใช้ลงทุนในต่างประเทศเนี่ยหรือว่า คือในไทยเนี่ยคิดว่าการขยายคงไม่ได้มากอย่าง ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในต่างประเทศนะคะ ต่อปีเนี่ยที่จะต้องใช้เนี่ย3-5 พันล้านเนี่ยมีแน่นอนนะคะ เพื่อรองรับในส่วนนี้นะคะ อีกทั้งในส่วนหนึ่งที่มองในเรื่องของคือการอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่สูงเนี่ยก็ทำให้เป็นการยากต่อการทำ M&A มากขึ้นนะคะ ซึ่งหากบริษัทมีบริษัทที่น่าสนใจเนี่ยคาดว่าจะเห็นความชัดเจนของการลดอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนได้เนี่ยภายในปลายปีนี้นะคะสำหรับตัว CPF เนี่ยทางฝ่ายคงคำแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานก็อยู่ที่ 34 บาท 75 สตางค์นะคะ มองว่าตัวผลประกอบการเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ
ก็เป็นในเรื่องของผลประกอบการนะครับต่อเนื่องนะครับ ตัวแรกก็ตัว GL นะครับผลประกอบการในไตรมาส1เนี่ยออกมาก็อ่อนกว่าคาดนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากสำรองเนี่ยที่ตั้งสูงขึ้นนะฮะโดยไตรมาส1เนี่ยกำไรออกมาอยู่ที่ประมาณสัก91ล้านนะฮะเพิ่มขึ้น 62% year on year อันนี้ก็เป็นไปตามการขยายตัวของสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับโดยรายได้เช่าซื้อเนี่ยจะเห็นการโตถึง 58% นะครับแล้วก็มีรายได้ รวมนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะมีหนี้สู่รับคืนเข้ามาด้วยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 66% SG&A เนี่ยคุมได้ดีนะครับโดยมีสัดส่วน เทียบรายได้เช่าซื้อเนี่ยลดลงนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยไตรมาสนี้บริษัทมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับถึง 263% นะครับแล้วก็มีขาดทุนจากการขายรถ ยึดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เลยเป็นผลให้ ซึ่งเป็นผลมาจากการเร่งปล่อยสินเชื่อในช่วงก่อนหน้านะครับในเรื่องของ รถที่ยึดคืนมาได้นะครับกำไรที่ทำได้เนี่ย เทียบเท่า 19% ของประมาณการกำไรในปี 56 นะครับที่ 482 ล้านนะโดยเป็นผลมาจากสำรองแล้วก็ขาดทุนในเรื่องของการ รถที่ยึดคืนนะครับเข้ามาอยู่ในระดับศูนย์แม้ในไตรมาส 4 เองเนี่ยจะได้มีการปรับนโยบายสำรองเข้มงวดลดลงเพื่อสะท้อนสถานการณ์ ของการดำเนินธุรกิจนะครับทั้งนี้เนี่ยแม้สำรองบางส่วนคาดจะมีการ reverse กลับมาในรายได้อื่นนะครับในอนาคตหากแต่สำรองบางส่วนเนี่ยรวมถึงการขาดทุนนะครับรถยึดที่สูงขึ้นก็สะท้อนผลของการเร่งปล่อยสินเชื่อในช่วงที่ผ่านมานะครับทางฝ่ายยังคงมุมมองบวกต่อแนวโน้มธุรกิจในปี 56 หลังจาก นั้นเนี่ยสนับสนุนโดยการเติบโตของธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ในไทยเองนะครับรวมถึงยอดเช่าซื้อของธุรกิจในกัมพูชาด้วยนะครับทางฝ่าย ราคาพื้นฐานของทางฝ่ายที่มองไว้ก็คือ 8.80 บาทนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยตัว GL นะครับจะมีการ split par นะครับณราคา พื้นฐานที่ 8.80 บาทเนี่ยก็แนะนำทยอยขายนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว เอ็กโกนะครับผลิตไฟฟ้านะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาสหนึ่งนะครับจะพบว่าตัวรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับกว่าเท่าตัวนะครับก็คือ 143% year on year แล้วก็กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 52% นะครับมาอยู่ที่ 2,208 ล้านนะครับโดยผลการดำเนินงานที่ปรับตัวขึ้นโดยหลักเนี่ยเป็นผลมาจากกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามา 396 ล้านนะครับแล้วก็ 2 ก็คือกำไรจากธุรกิจไฟฟ้าที่สูงขึ้น 367 ล้านบาทนะครับโดยผลการดำเนินงานของธุรกิจโรงไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีปัจจัยมาจากก็คือ1นะฮะโรงไฟฟ้า EGCO ได้รับค่าความร้อนจ่ายสูงขึ้นนะฮะตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า IPP อีก 90 ล้านนะครับ2ก็คือในเรื่องของโรงไฟฟ้า เกซอนนะครับรับรู้ผลการดำเนินงานตามสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก 46 มาเป็น 52% นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือ เอ็กโกโคเจนแล้วก็ตัว GEC นะครับผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้นจากปีก่อนที่อุปกรณ์โรงไฟฟ้าเนี่ยชำรุด 4 ก็คือตัว BLCP นะครับได้ประโยชน์จากต้นทุนพลังงานที่ลดลงก็ช่วยชดเชยส่วนที่ลดลงของโรงไฟฟ้าในกลุ่มของตัว GPG แล้วก็ NTPC นะครับ ทางฝ่ายมองราคาพื้นฐานของตัวเอ็กโกเนี่ยอยู่ที่ 140 บาทนะครับราคาปัจจุบันก็แนะนำทยอยขายนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของตัว BEC นะครับก็ประกาศกำไรโตขึ้นมา 25% year on year นะครับก็ดีกว่าที่คาดเอาไว้สักประมาณ 4% นะครับสาเหตุที่ตัวกำไรดีออกมาค่อนข้างดีเนี่ยเนื่องจากเขาสามารถควบคุมต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็บริหารได้ดีนะครับก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยยังคงเติบโตได้ดีนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยเราจะพบว่าตัวรายได้โฆษณายังคงเติบโตที่ 13% year on year นะครับแล้วก็จะมีรายการใหม่เพิ่มขึ้นเข้ามาในไตรมาส 2นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงของเดือนมิถุนาปีที่แล้วเนี่ยเขามีการถ่ายทอดฟุตบอลยูโรนะครับก็ทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยก็คงต้องดูในเดือนมิถุนาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าภาพรวมในไตรมาส 2เนี่ยยังคงเติบโตได้หรือไม่นะครับรวมไปถึงความต้องการโฆษณาที่ยังคงมีอยู่สูงนะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยก็อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการปรับขึ้นค่าโฆษณาได้อีกนะครับตัว BEC เนี่ยเรามองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 68.50 บาทนะครับก็แนะนำถือนะครับตัวเมเจอร์นะครับก็ประกาศกำไรออกมานะครับดีกว่าคาดนะครับกำไรโตขึ้นไปถึง 28% year on year โดยหลักเนี่ยมาจากกำไรจากการขายหุ้นของ SF นะครับที่เข้ามาสูงกว่า 150 ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายการพิเศษที่เกิดขึ้นนะฮะถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยก็มีรายการพิเศษอยู่เข้ามาสักประมาณ 92 ล้านนะครับโดยในไตรมาส 2 เนี่ย คาดว่านะครับแต่ยังคงเป็นไตรมาสที่ดีสุดของปีนะฮะเนื่องจากเราเห็นว่ามีรายได้ที่ ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงเนี่ยตอนนี้แล้วเนี่ย2เรื่องก็คือพี่มากกับตัว Iron Man 3 นะครับซึ่งทำให้ในเดือนเมษายนเนี่ยรายได้จากตั๋วหนังเนี่ยถือว่ามีรายได้มากที่สุดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทมานะครับแล้วก็ในเดือนพฤษภาเองนะครับที่มีการฉายหนังไปแล้วเนี่ยก็มีรายได้โตถึง 37% นะครับตัวบริษัทเองเนี่ยได้มีการปรับโครงสร้างกลุ่มนะครับโดยให้ MPIC เนี่ยเข้าแลกหุ้นกับตัว M Channel นะครับแล้วก็ตัว Talent One นะครับ ก็เพื่อให้ตัว MPIC เองเนี่ยเป็น Content Provider ให้กับกลุ่มและก็เพิ่มช่องทางนะครับในการทำธุรกิจให้กับตัว MPIC ด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการทำคำเสนอซื้อ MPIC นะครับ ที่ราคา 2.71 บาทนะครับ ต่อไปนะครับซึ่งตัว MPIC เนี่ยเขาไม่มีนโยบายที่จะเอาออกจากตลาดนะครับในตัวของเมเจอร์เนี่ยเรายังคงคาดการผลประกอบการไว้ที่เดิมนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 23.70 บาทก็แนะนำถือนะครับ ตัว BJC นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาส 1เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 1% เทียบ year on year นะครับ โดยตัวรายได้เนี่ยจะพบว่าเติบโตถึง 17% นะครับโดยเป็นการเติบโตมาจากผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่แล้วก็ผลการรับรู้นะครับรายได้ที่ได้เข้าไปลงทุนในช่วงของไตรมาส 2 ปีที่แล้วถึงไตรมาส 1 ปีนี้นะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอ่อนตัวลงนะฮะจากต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นของบรรจุภัณฑ์ประเภทแก้วนะครับแล้วก็กลุ่มสินค้าแล้วก็บริการอุปโภคโดยเฉพาะธุรกิจกระดาษทิชชู่นะฮะที่ประสบปัญหาด้านราคาที่มีการแข่งขันสูงนะครับ SG&A เนี่ยขยับขึ้นนะครับ ทั้งนี้เนี่ยกำไรในไตรมาส 1เนี่ยก็ออกมาอยู่ที่665ล้านบาทนะครับ สิ้นไตรมาส 1เนี่ยอัตรา DE นะครับอยู่ที่ 1.31 เท่าก็ลดลงนะครับ Q on Q ในขณะที่ interest bearing นะครับ อยู่ที่ 0.79 เท่าโดยยังต่ำกว่า loan covenant อยู่นะครับตัวนี้เนี่ยทางฝ่ายจะมีการอยู่ในแผนที่ทางฝ่ายจะทำอยู่ในบทวิเคราะห์ต่อไปนะครับโดยล่าสุดเนี่ยถ้าดูจาก SAA Consensus เนี่ยราคาพื้นฐานจะอยู่ที่ 50.90 บาทนะครับตัวโรบินส์นะครับประกาศกำไรออกมาลดลง 2% year on year นะครับโดยยอดขายในไตรมาส 1เนี่ยเพิ่มขึ้น 24% นะครับโดยสาขาเดิมเนี่ยมีการเติบโตอยู่ที่สักประมาณ 5% ตามเป้าที่บริษัทตั้งไว้นะครับจำนวนสาขาเพิ่มขึ้น 5 แห่งในปี 55 และก็ 1 แห่งในไตรมาส 1 นี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย Gross Profit Margin เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับอันนี้เป็นผลจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายก่อน ปิดนะครับให้บริการของสาขารัชดาแล้วก็การจัด End of Season Sale นะครับของทุกสาขาในเดือนมกรานะครับกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่552 ล้านนะครับก็เป็นผลอย่างที่บอกนะในเรื่องของการจัดส่งเสริมการขายนะครับ ยอดขาย ใน Executive Brand เนี่ยดีกว่าที่บริษัทคาดนะครับโรบินเนี่ยจึงขยายแบรนด์สู่สาขาในต่างจังหวัดมากขึ้นรวมไปถึงมีจุดแข็งในเรื่องของ Customer Loyalty นะครับที่มีฐานลูกค้าจากโรบินสัน The One Card นะครับที่เพิ่มขึ้นถึง 30% นะครับในเรื่องของคำแนะนำแล้วก็ราคาพื้นฐานเนี่ยเราอยู่ระหว่างปรับนะครับIVL ก็ประกาศกำไรออกมาในไตรมาส1นะครับอยู่ที่ 491 ล้านนะครับก็ลดลงไปถึง 54% year on year นะครับซึ่งเป็นผลมาจากการปรับลดลงน้อยกว่าโดยเป็นการปรับลดลงน้อยกว่าคาดนะครับแม้ว่ารายได้ไตรมาสแรกของปีเนี่ยจะได้รับอานิสงส์จากปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นถึง 20% นะฮะแต่ทว่า EBITDA เนี่ยกลับลดลง 7% โดยหลักก็เนื่องมาจาก ธุรกิจ PEG เนี่ยมีสัดส่วน ร้อยละ 57% เนี่ยลดลงไป 16% year on year หลังจากราคา PEG ในแถบเอเชียแล้วก็ยุโรปนะฮะยังค่อนข้างต่ำเทียบกับปีก่อนนะครับซึ่งในไตรมาสหนึ่งเนี่ยรายได้ใน 2 ทวีปมีสัดส่วนสูงกว่า 45% นะครับของธุรกิจเพชรทั้งหมดนะครับแนวโน้มในไตรมาส2เนี่ยคาดจะยังอยู่ในระดับต่ำนะฮะเนื่องจาก IVL เนี่ยมีแผนปรับเปลี่ยนนะครับ Catalyst ซึ่งจะทำให้อัตราการใช้กำลังการผลิตของธุรกิจ MEG ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ Feedstock เนี่ยยังอยู่ในระดับต่ำนะครับ แม้แนวโน้มในไตรมาส2จะไม่สดใสมากนักนะฮะจากธุรกิจของ MEG นะครับยังไม่สามารถเดินเครื่องได้เต็มที่แต่เชื่อว่ากำลังการผลิตที่หายไปในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะถูกชดเชยได้ในครึ่งปีหลังนะฮะอีกทั้งคาดจะเห็นประโยชน์จากการเริ่มต้นดำเนินงานของ โรงงาน CP4 นะครับในอินโดนีเซียนะครับที่มีกำลังการผลิตถึง 300,000 ตันต่อปีนะครับหรือคิดเป็นประมาณ 23% ของกำลังการผลิตของโพลีเอสเตอร์นะครับของ IVL นะครับ ทางฝ่ายแนะนำทยอยซื้อนะครับ มองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 28 บาท 50 นะครับตัว KCAR นะครับก็ประกาศกำไรออกมาอยู่ที่ 107 ล้าน ลดลง 2% year on year นะครับจากผลกระทบนะฮะหลังน้ำท่วมที่ส่งผลให้รายได้และ margin ในไตรมาส 1 ปีที่แล้วเนี่ยสูงเป็นพิเศษนะฮะในขณะที่เทียบ Q on Q กำไรก็ยังโตได้ถึง 29% นะครับ กำไรในไตรมาส 1เนี่ยเทียบเป็น 24% ของประมาณการในปี 56 นะครับโดยทางฝ่ายยังคงประมาณการเดิมไว้นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ 19.60 บาทนะครับ หุ้นเนี่ยยังมีupside ค่อนข้างมากนะครับเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ตัว PTTGC นะครับแนวโน้มในไตรมาส 2เนี่ย อาจไม่ได้สูงอย่างในไตรมาส 1นะครับโดยด้านใน แนวโน้มในไตรมาส 2เนี่ยนะครับกำไร อาจจะไม่ได้สูงอย่างไตรมาส 1ที่กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นไปถึง 23% นะครับแล้วก็ EBITDA เพิ่มขึ้นถึง 10% นะครับโดยหลักเนี่ยมาจากธุรกิจโรงกลั่นอะโรเมติกแล้วก็โอเลฟินนะครับ เนื่องจากระดับราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลง แล้วก็ส่วนต่างผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีบางตัวนะครับไม่ได้สูงนักอย่างในไตรมาสหนึ่งนะฮะอีกทั้ง PTTGC เองจะมีแผนซ่อมบำรุงนะฮะโรงงานบางส่วนด้วยนะครับการเข้าร่วมลงทุนกับ PT Pertamina เพื่อสร้างโรง ผลิตปิโตรเคมีในอินโดนีเซียนั้นเบื้องต้นนะครับคาดจะใช้เงินลงทุน 4-5 พันล้านเหรียญนะครับโดยอัตรา Debt ต่อ Equity เนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 ถึงต่อ 1 เท่านะครับในสัดส่วนการลงทุนระหว่างPT Pertamina กับตัว GC เนี่ยอยู่ที่ 51 ต่อ 49% ซึ่งการเข้าลงทุนในระดับนี้มอง PTTGC เนี่ยยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มทุนนะครับ อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีพันธมิตรรายอื่นเข้ามาด้วยนะครับทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะครับเมื่อราคาอ่อนตัวราคาพื้นฐานแล้วมองไว้ที่ 84 บาท
ศุภาลัยลุย ลุย ศุภาลัยนะครับกำไรตามคาดนะครับ เติบโต 78% นะครับมองต่อไปนะครับมองจากไตรมาส 2 3 4 นะครับก็คิดว่า ยังมี backlog รอโอนอยู่นะครับ ก็รองรับประมาณการรายได้เนี่ยเกือบ 80% แล้วปีหน้า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูความเสี่ยงรายได้เนี่ยต่ำ margin ยังคุมได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้จะมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องนะครับ ไปได้ถึงปี 57-58 นะครับแนวโน้มระยะยาวยังเติบโตสดใสนะครับแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 25 บาทสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ